กราบสวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังท่านขอต้อนรับเข้าสู่ channel ATOM GO อยู่กับผมอะตอมโก วันนี้นะครับอะตอม พาทุกคนมาอยู่ที่สังขละบุรีนะครับ คือ ที่ตอมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือสะพานมอญนั่นเอง ตรงที่คนที่มาสังขะ ที่ต้องการมาดูก็คือสะพานไม้แห่งนี้นะครับ นี่เลยตอมยืนอยู่วันนี้ มาทีไรฝนตกทุกที ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สองนะครับ ที่ตอมมา สังขะ ครั้งก่อน มาทำคลิปแล้วแต่ว่า คลิปหาย ครั้งนี้ก็เลยมา หาเพื่อนพอดีเลย เพื่อนก็เลยพาอะตอมมาเที่ยว ที่นี่นะครับ แล้วก็ฝนตกแล้ว <laughs> เดี๋ยวอะตอมพาเดินชม บรรยากาศรอบๆนะครับ <laughs> ตอนนี้ฝนตกแล้ว <laughs> ตอมมาทีไรหมานมากนะ โชคดี น้ำลดลงเยอะเลยนะครับ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นะครับ หรือว่าตอมมาสายแล้วก็ไม่รู้นะ แต่ว่าปกติสะพานมอญคนจะมาเรื่อยๆนะ แต่ ช่วงนี้มันโควิด ก็อย่างว่าครับ คนก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ ก็มาเป็นชุด สี่ห้าท่านประมาณนี้ สะพานนี้ ยาว ตามที่ผมได้ยินมานะ ห้าร้อยกว่าเมตร ประมาณนะ ที่น้องๆเขาเล่าให้ฟัง ครั้งก่อนที่ผมมานะ ถ้าจำได้ ถ้าใครทราบก็คอมเมนต์ได้นะ ว่ายาวเท่าไหร่ แล้วก็เขาสร้างขึ้นเพื่อ ถวายหลวงพ่ออุตตมะนะครับ คือวัดจะอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งที่สังขะ อำเภอสังขะจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็วัดของหลวงพ่ออุตตมะจะอยู่ฝั่งนี้ เขาสร้างเพื่อถวายให้ ให้คนเข้าไป เอ่อ กราบ อะไรนะ
ทำจากไม้ล้วนเลย
จากไม้หมดเลยนะครับเนี่ย เป็นไม้ นอกจากตะปูนะครับ ที่เอาไว้ยึดที่เป็นเหล็ก เอ่อ เป็นอันนี้นะ นอกนั้นก็เป็นไม้หมดเลยนะครับ แต่ก่อนสะพานนี้จะเป็นสีแดงใช่ไหม ตามที่ ผมได้ยินมา แต่ก่อนสะพานไม้นี่จะเป็นสีแดงครับ แล้วก็เขาก็ตามกาลเวลาอะไรไปเรื่อยๆ มันก็เปลี่ยนเป็น สีนี้ไปเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของ
ฝั่งมอญ
อะไรเบิ่ม
เขาเรียกฝั่งมอญ
ฝั่งมอญนะครับแล้วฝั่งฝั่งตรงนั้นแหละครับ ข้างนั้นจะเป็นกะเหรี่ยงใช่ไหม ที่ตามที่ น้องที่เป็นไกด์พูดให้ฟังก่อนหน้านี้ที่ผมมานะฝั่งนี้เป็นกะเหรี่ยง แล้วก็ฝั่งนั้นก็จะเป็นของไทยนะครับก็จะเป็นสามฝั่ง ที่มี ผู้คนที่อยู่ทางฝั่งกะเหรี่ยงมอญอย่างเงี้ยครับที่มา อาศัยอยู่ริม ฝั่งของแม่น้ำอย่างเงี้ยของเขื่อนครับ ก็จะมีสะพานเชื่อมหากันหมดฝั่งนั้นก็จะเป็นสะพานเขาเรียกสะพานอะไรเบิ่มสะพานนั้น
ไม่รู้
สะพานส้ม
สะพานแดง
<laughs> เอออันนั้นจะเป็นสะพานแดงแต่ว่า
แดง ติดป้ายไว้สะพานแดง
สะพานแดง อ่าสร้างด้วยปูน ฝั่งนั้นนะครับ
ตรงนี้เขาเรียกนาทีสามประสบแม่น้ำสามสายมารวมกัน
เนี่ยเหรอ
เนี่ยมีสายฝั่งนู้นมีสายน่าจะเป็นตรงนี้มั้ง
อันนี้ใช่ไหมหนึ่งสองสาม
น่าจะสามน่าจะเป็นอย่างนี้
แล้วก็กลายเป็นที่พักสามประสบ
อ่านั่น <laughs> นั่นมัน
<laughs> สามประสบรีสอร์ท
ตั้งชื่อตามนี้
อ๋อ
นี่นาทีสามประสบ
อ๋อ อันนี้ผมเพิ่งรู้นะครับนี่คือแม่น้ำมันมาประจบกันใช่ไหม
แม่น้ำสามสายมาประจบกัน
สามสาย
เขาเลยเรียกนาทีสามประสบ
นาทีสามประสบครับหนึ่ง สอง สาม แต่ตอนนี้ผมเริ่มเปียกแล้วครับ <laughs> แต่ อากาศก็ดีนะครับเพราะว่ามันเริ่มปลายฝน ต้นหนาวแล้วนะ ช่วงนี้ ถ้าใครมาก็ ผมว่าดีเลยนะครับช่วงนี้ไม่ร้อน ผมมาก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยนะวันนี้ เมื่อวานนี้แดดไหมเบิ่ม
เออแดดจ้าเลย
เมื่อวานนี้เบิ่มว่า แดดมากเลยนะผมขับรถมาก็ก็แดดนะครับ ไม่มีฝนไม่มีเขาว่าฝนจะตกเลยพอผมมานี่
ฝนตกเลย
ก็เสร็จจากนี้ผมว่าจะไปเข้าป่าไปที่โรงเรียนของเพื่อนเนี่ยนะ เขา เป็นครูนะครับที่อยู่ในโรงเรียนในป่า ก็จะเข้าไป ชมธรรมชาติเส้นทางของที่ เขามาอยู่แล้วความเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไงตอมก็จะเข้าไป ดูด้วยนะครับวันนี้ จะเข้าไปกันแล้วก็ไปนอนอยู่ข้างในคืนนึง ข้างในจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีไฟฟ้าอ่าไฟฟ้ามีน้อย ก็ใช้เป็นช่วง ไม่มีคลื่น คลื่นโทรศัพท์นะครับ
มีไฟโซลาร์เซลล์
อ่าเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ ไม่มีร้านค้า โอเค เนี่ย ตอนนี้ผมก็เดินมาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้เป็นฝั่งของ
ฝั่งมอญ
ฝั่งมอญครับ
นี่
นี่ก็จะเป็นที่สิ้นสุดของสะพานฝั่งมอญครับ ตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นหางเขื่อนไหมเบิ่ม
อะไร
หางของเขื่อนอะไร
ไม่รู้
นี่ไหมเขื่อนเขื่อนนี่ไหม
เขื่อนเขาแหลม
นี่บอกเขื่อนเขาแรม
เออเขื่อนเขาแหลมกับเขื่อน วชิราลงกรณ์มันมันเป็นเหมือนมันเชื่อมกัน
น้ำนะ
น้ำอันเดียวกัน
อ๋อ แต่ ทางนี้มันเป็นส่วนของหางเขื่อนใช่ไหม
ใช่
ทางนี้ก็จะเป็นฝั่งของมอญนะครับ ก็จะแบบ มีร้านค้ามีอะไรอย่างนี้นะครับ สะพานไม้ อุตตมานุสรณ์ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ร้านค้าของขายของฝากของชำประมาณนี้นะ เสื้อผ้า มันเอารถข้ามมาได้ไหมเบื้อง
มันก็ข้ามสะพานตรงนี้
สะพานสามประสบ
อ้าวมึงไม่เคยผ่านเหรอ
ไม่
ก็ไปเจดีย์ต่อเคยไปเปล่าเจดีย์ใหญ่ๆสีเหลืองๆทอง
อืม
ๆไปดูไหม
ทุกคนครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ วัดหลวงพ่ออุตมะนะครับ วัด วังวิเวการามนะครับ ก็มา กราบสักการะนะครับ มาสังขบุรีทั้งที ก็ต้อง มาที่นี่ด้วยนะครับ มากราบไหว้หลวงพ่อเพื่อเป็นสิริมงคล ของชีวิต คงไม่มีใครลืมขโมยรองเท้าผมหรอกนะ
หมาของมึง
สาธุ คนครับ ตอนนี้ตอมมาอยู่ที่เจดีย์พุทธคยา อ่า เนี่ย เพิ่มอันนี้มันเป็นอีกส่วนของวัด วังวิเวการามไหม อ๋อ เจดีย์พุทธคยา นี่น่าจะเป็น หลวงพ่ออุตมะ ตามวันเกิดวะ วันจันทร์ ต้องไล่ไปอย่างนี้ไหมนี่จันทร์
วันจันทร์
มี จะให้เราดอกไม้ขึ้นมาไหว้ พระประจำวันเกิดนะครับ ที่อยู่ รอบของตัว อ่าองค์เจดีย์นะครับ นะ เราก็เลือกเลยว่าของเราเกิดประจำวันไหนเราก็ มากราบไหว้พระประจำวันเกิดเราได้เลยนะครับ
ใหญ่
เนี่ยนะ
ของจริง
ทอมมาอยู่ที่ ด่านตรวจคนเข้าเมือง ระหว่างไทยกับ อ่าพม่าป่ะ แม่นบ่เบิ่ม
แม่น
ไทยกับพม่าเนี่ยข้างล่างนี้ก็จะเป็นฝั่งของพม่านะ
ตอนนี้
นี่คือด่านเจดีย์สามองค์ นี่ที่เรียกว่าด่านเจดีย์สามองค์
ดูดิคนใหญ่ร้านค้าไปพุ่นวะ
นะเห็นไหม
ไทยสิดี
นี่คือเจดีย์สามองค์นะ
เข้าไปใกล้ๆ
ในภาพ ใหญ่มากนะ <laughs> มันมีประวัติยังไงวะเพิ่ม
ไม่รู้
search search เลย เดี๋ยว search ก่อน เจดีย์สามองค์ นี่ผมมาแบบ ผมไม่รู้ด้วยนะเพื่อนบอกว่ามันอยู่ใกล้ๆ ก็เลยมา ตามมานะครับ ความเป็นมา ของเจดีย์ ดีเจ สามองค์ อืม เนี่ยนะ แต่ก่อน อยู่ตำบล แต่ก่อนมันเป็นแค่ ก้อนหินที่มาวาง ซ้อนๆกันเฉยๆนะ สามกองนะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าคนไทยแบบชอบสักการะนะ เขาก็เลยมาสักการะ สักการะแล้วก็เปลี่ยน เนี่ยนะ ที่ผมอ่านมาเนี่ย พระศรีสุวรรณคีรีเนี่ยนะครับ เจ้าเมืองสังขบุรีนะครับ ร่วมกับราษฎรก็เลย พอชาวบ้านมาสักการะแล้วก็เลยแบบว่าอยากทำให้มันเป็นที่แบบสักการะของอันนี้ก็เลยร่วมกันนะครับ สร้างเป็นเจดีย์ขึ้นมาสามองค์เรียงกันอยู่ตรงนี้นะ ตามที่นี่เลยนะ นี่เจดีย์สามองค์
นี่มีประวัติอยู่ตรงนี้
เห็นไหม เป็นสถานที่สักการะนะ เหมือนเลย แล้วก็เจ้าเมืองเอ่อสุวรรณคีรีนะครับ พากัน กับร่วมกับราษฎรมาสร้างเป็นเจดีย์ขึ้นมา เพื่อให้ คนไทย ชาวเมืองได้สักการะกันนะ
เมื่อก่อนร้านค้าเปิดล้อมรอบ ตอนนี้ปิดสถานการณ์โควิด
อ๋อ แต่ก่อนจะมีร้านค้า
มีเอารั้วลวดลวดหนามมากั้นไว้
อืม
ตอนนี้สถานการณ์โควิดระบาดที่พม่า
นะ ก็จะเป็น วิวของภูเขานะ อันนี้ก็จะ เป็นเจดีย์สามองค์ ที่นี่ก็ไม่มีอะไรนะเพื่อนๆ แต่ถ้าอยากเข้ามาดูหรือว่าเข้ามา ชมก็ มาได้เลย ทุกคนครับเข้ามาได้ จะเป็นเขตแดนแล้วนะ แต่ว่าไม่คึกคักเท่าไหร่ก็เพราะพิษโควิดแหละครับ โอเค แล้วผมจะเข้าไปที่โรงเรียนเพื่อนต่อนะ
ตรงนู้นมีตลาด เอ้ยไม่ใช่ตลาดร้านขายของ
ตลาด เออคอยไปเดินดูกัน โอเค เราไว้แค่นี้ เจอกันครับ มาแค่นี้นะ <laughs> เกดิสองลาดเขาแหลมนะ
น้ำตกอะไร
โอ้ สวยว่ะ รางรถไฟปฏิบัติประวัติศาสตร์ประวัติ รางรถไฟประวัติศาสตร์ สงจากสงครามโลกครั้งที่สอง ตั้งแต่สมัย
ญี่ปุ่นเนี่ย เกณฑ์อะไรสัมพันธมิตรมาสร้างอ่ะ ไม้หมอนของเดิมๆเลย มีหมุดรางรถไฟ
โอ้ อยากไปนี่ว่ะ น้ำตกตะเคียนทองนี่ มันอยู่ไสล่ะ
หน่วยตะเคียนทอง
เขื่อนวชิราลงกรณ์เท่ากับไปแล้วแม่นวะ